สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 9 ธันวาคม 65 คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 1 กับ 9 3 กับ 7 นะ 1 0 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 9 0 9 1 9 3 9 5 9 7 นะ จับคู่ก็ 1 3 3 1 1 9 9 1 1 7 7 1 นะ ถ้ามันจะเบิ้ลก็ระวังเบิ้ล1 1 3 1 1 9 เด้อ จับ 3 ตัวก็ 3 7 9 1 9 7 1 7 3 1 9 3 อันนี้เบิ้ลทุกตัวเด้อนี่ 1 1 3 3 อาจจะเป็น 1 1 9 1 1 3 นะ ถ้าจะเอา 5 มาก็ 1 9 5 3 7 5 9 7 5 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 5 กับ 8 3 0 3 1 3 5 3 6 3 8 6 0 6 1 6 2 6 3 6 5 6 8 3 6 0 6 8 0 6 8 6 5 8 6 5 6 8 เนาะ3 6 5 นะ จับคู่ก็ 3 6 6 3 3 5 5 3 5 8 8 5 6 8 8 6 นะ เช้าก็บ่ายนี้ 3 มาเหมือนกันเด้อ จับคู่ซื้อด้วยกันนะนี่ บ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อบางทีสลับกันออกเนาะใครจะเล่น VIP ก็จับซื้อเอานะ จับคู่ซื้อเอา สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ ปิดกั้นการมองเห็นเด้อให้กดไลค์ให้หน่อยนะ โชคดีทุกคนนะ สวัสดีค่ะ